คนที่ยังคงสวมใส่เสื้อผ้าจากหลายปีก่อนเป็นคนแบบไหน ข้อเท็จจริงที่หลายคนอาจไม่รู้ ในสังคมปัจจุบันที่แฟชั่นเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และผู้คนมักถูกดึงดูดเข้าสู่กระแสนิยมใหม่ๆ ยังคงมีบางกลุ่มคนที่เลือกสวมใส่เสื้อผ้าเก่าจากหลายปีก่อนพวกเขาไม่ไล่ตามเทรนด์ไม่ยอมให้แรงกดดันทางสังคมมีอิทธิพลต่อการแต่งกาย และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวการคงไว้ ซึ่งตู้เสื้อผ้าเก่าแต่ยังใช้ได้ ไม่ใช่เพียงแค่นิสัย แต่ยังสะท้อนถึงบุคลิกทัศนคติ และคุณค่าของแต่ละคนอีกด้วย หนึ่ง คนที่มีวิถีชีวิตแบบมินิมอล และมุ่งเน้นความเป็นจริง คนที่ยังคงสวมใส่เสื้อผ้าเก่าไม่ใช่ เพราะพวกเขาไม่มีความสามารถในการซื้อของใหม่ หรือไม่สนใจรูปลักษณ์ของตัวเอง แต่เป็นเพราะพวกเขามีแนวคิดแบบมินิมอลให้ความสำคัญกับความเป็นจริง และประสิทธิภาพในชีวิตสำหรับพวกเขาเสื้อผ้าเป็นเพียงเครื่องมือที่ตอบสนองความต้องการพื้นฐานไม่ใช่สิ่งที่ต้องใช้เพื่อแสดงตัวตน หรือยืนยันสถานะทางสังคมพวกเขาไม่จำเป็นต้องวิ่งตามแฟชั่นล่าสุด หรือรู้สึกกดดันที่จะต้องเปลี่ยนสไตล์เพียง เพื่อให้เข้ากับรสนิยมของสังคม ผู้ที่ใช้ชีวิตตามแนวทางนี้มักมีความชัดเจนในสิ่งที่สำคัญจริงๆ กับพวกเขาแทนที่จะเสียเวลาไปกับการช้อปปิ้งตลอดเวลาคอยอัปเดตตู้เสื้อผ้า หรือคิดมากว่าจะแต่งตัวยังไงในแต่ละวันพวกเขาเลือกที่จะทำให้ทุกอย่างเรียบง่ายเสื้อเชิ้ตตัวเดิมกางเกงยีนที่คุ้นเคย หรือรองเท้าคู่โปรดที่ผ่านการใช้งานมายาวนาน สิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเขารู้สึกสบายใจ และมั่นใจโดยไม่ต้องกังวลกับการเปลี่ยนแปลงบ่อย ฮ่าฮ่า พวกเขาไม่ได้ถูกครอบงำโดยค่านิยมที่ฉาบฉวย แต่ให้ความสำคัญกับประโยชน์ใช้สอยในทุกการตัดสินใจหากเสื้อผ้ายังดีอยู่ทำไมต้องเปลี่ยน หากเสื้อตัวเดิมยังใส่สบายทำไมต้องซื้อใหม่เพียงเพราะเทรนด์เปลี่ยน ด้วยแนวคิดนี้พวกเขาจึงไม่ตกอยู่ในวังวนของการช้อปปิ้งที่ไร้การควบคุม และไม่ต้องเผชิญกับความรู้สึกเสียดายเมื่อต้องเสียเงินไปกับของที่ไม่ได้มีความจำเป็นจริง ฮ่าฮ่า ที่น่าสนใจคือคนที่ประสบความสำเร็จจำนวนมาก โดยเฉพาะนักธุรกิจชื่อดังเช่น สตีฟ จ็อบส์ที่มักสวมเสื้อคอเต่าสีดำกับกางเกงยีนหรือมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กที่เลือกใส่เสื้อยืดสีเทาแบบเดียวกันทุกวันล้วนมีพฤติกรรมเช่นนี้เหตุผลไม่ใช่เพียงเพราะความสะดวกสบาย แต่เพราะพวกเขารู้ว่าในแต่ละวันสมองต้องใช้พลังงานในการตัดสินใจเรื่องสำคัญมากมาย และการเลือกเสื้อผ้าใหม่ควรเป็นหนึ่งในนั้นการตัดเรื่องที่ไม่จำเป็นออกไปช่วยให้พวกเขาประหยัดพลังงานทางจิตใจ และมุ่งเน้นไปที่งานและเป้าหมายที่ใหญ่กว่าในชีวิต วิถีชีวิตแบบมินิมอลไม่เพียงช่วยให้พวกเขาปลดปล่อยจิตใจ และประหยัดเวลาแต่ยังนำมาซึ่งความรู้สึกผ่อนคลาย และเรียบง่ายในจิตใจไม่จำเป็นต้องมีของมากมาย ไม่ต้องวิ่งตามมาตรฐานของใครเพียงแค่ใช้ชีวิตในแบบที่พวกเขารู้สึกว่าเหมาะสม และมีความหมายต่อพวกเขาจริง ฮ่าฮ่า สอง คนที่ให้คุณค่ากับสิ่งของ ไม่ใช่ทุกคนที่เก็บเสื้อผ้าเก่าไว้ เพราะเหตุผลทางการเงิน หรือเพราะยังไม่มีโอกาสซื้อของใหม่สำหรับหลายคนเสื้อผ้าแต่ละชิ้นไม่ใช่แค่สิ่งของแต่เป็นสิ่งที่เก็บบันทึกความทรงจำอารมณ์และช่วงเวลาสำคัญในชีวิตของพวกเขา เสื้อเชิ้ตตัวหนึ่งอาจทำให้พวกเขาหวนนึกถึงวันแรกที่เริ่มทำงานกางเกงยีนที่เริ่มซีด และขาดอาจเคยเป็นเพื่อนร่วมทางในทริปสุดพิเศษ หรือเสื้อโค้ทเก่าอาจเป็นของขวัญจากคนที่พวกเขารักสิ่งของเหล่านี้ ไม่ได้เป็นเพียงวัตถุแต่เป็นตัวแทนของช่วงเวลาที่พวกเขาอยากจดจำ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ง่ายที่จะทิ้งหรือแทนที่เสื้อผ้าที่เคยมีความหมายในชีวิตของตนเอง ความคุ้นเคยและความรู้สึกปลอดภัยก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พวกเขายังคงเลือกสวมใส่เสื้อผ้าเก่าแทนที่จะมองหาของใหม่ทุกครั้งที่สวมเสื้อผ้าชิ้นเดิมที่อยู่กับพวกเขามานานพวกเขาจะรู้สึกใกล้ชิดกับอดีตและสบายใจเหมือนถูกโอบล้อมด้วยสิ่งที่คุ้นเคยในขณะที่บางคนตื่นเต้นกับเสื้อผ้าใหม่คนกลุ่มนี้กลับรู้สึกมั่นใจและอบอุ่นเมื่อได้ใส่เสื้อผ้าที่คุ้นเคยมาเป็นเวลานาน นอกจากนี้คนที่มักเก็บและใช้เสื้อผ้าเก่ามักจะเป็นคนที่มีโลกภายในลึกซึ้งมีความคิดเงียบสงบและให้ความสำคัญกับอดีตพวกเขาอาจเป็นคนที่อ่อนไหวต่อความทรงจำและมีแนวโน้มที่จะเก็บรักษาสิ่งของเก่าๆไว้เพื่อเป็นสื่อกลางในการเชื่อมโยงกับช่วงเวลาสำคัญในชีวิต นี่ไม่ใช่แค่พฤติกรรมทั่วไปแต่ยังสะท้อนบุคลิกของพวกเขาด้วยเป็นคนที่มีจิตใจลึกซึ้งและให้ความสำคัญกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมากกว่าการไล่ตามสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาสำหรับพวกเขาคุณค่าของสิ่งของไม่ได้อยู่ที่ความใหม่หรือความทันสมัยแต่อยู่ที่เรื่องราวที่มันได้ผ่านมาด้วยกันอารมณ์ที่มันกระตุ้นขึ้นและความทรงจำที่มันเก็บรักษาไว้ สาม คนที่ไม่ถูกครอบงำโดยแรงกดดันทางสังคม ในโลกที่แฟชั่นไม่ได้เป็นเพียงสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันแต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของสไตล์ส่วนตัวสถานะทางสังคมและแม้กระทั่งความสำเร็จหลายคนจึงรู้สึกกดดันที่จะต้องเปลี่ยนแปลงและอัปเดตตู้เสื้อผ้าของตนเองให้ทันกับกระแสแฟชั่นล่าสุดสื่อสังคมออนไลน์แบรนด์แฟชั่น และสื่อต่างๆมักสร้างมาตรฐานของความงามและการแต่งกายทำให้ผู้คนจำนวนมากตกอยู่ในวังวนของการช้อปปิ้งและการวิ่งตามสิ่งที่ถูกมองว่าเป็นมาตรฐาน อย่างไรก็ตามมีกลุ่มคนที่เลือกจะยืนอยู่นอกเหนือแรงกดดันเหล่านั้นพวกเขายังคงสวมใส่เสื้อผ้าที่มีมานานหลายปีโดยไม่สนใจสายตาหรือคำตัดสินจากคนอื่นพวกเขาไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนสไตล์เพื่อให้เข้ากับกระแสหรือเพื่อสร้างความประทับใจให้ใครสำหรับพวกเขาเสื้อผ้าไม่ใช่สิ่งที่กำหนดคุณค่าของมนุษย์แต่เป็นเพียงเครื่องมือที่ตอบสนองความต้องการพื้นฐานและต้องให้ความสะดวกสบายเป็นหลัก คนเหล่านี้มักเป็นบุคคลที่มีความคิดเป็นอิสระแข็งแกร่ง และมีจุดยืนที่ชัดเจนพวกเขาไม่ยอมให้ความคิดเห็นของสังคมหรือกระแสแฟชั่นมามีอิทธิพลต่อพวกเขาพวกเขารู้ดีว่าตัวเองชอบอะไรต้องการอะไรและอะไรคือสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของพวกเขาจริงๆความมั่นใจของพวกเขาไม่ได้มาจากเสื้อผ้าราคาแพงหรือการแต่งตัวที่อินเทรนด์แต่มาจากตัวตนของพวกเขาเองจากสติปัญญาบุคลิกภาพและวิธีที่พวกเขาใช้ชีวิต นอกจากนี้พวกเขายังเป็นคนที่มีวิจารณญาณในการเลือกรับข้อมูลข่าวสาร และไม่ตกเป็นเหยื่อของโฆษณาหรือแรงกดดันจากสื่อพวกเขาไม่ปล่อยให้โพสต์ในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับเทรนด์ใหม่ล่าสุด มาสั่นคลอนการตัดสินใจของตนเอง พวกเขาไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองผ่านเสื้อผ้า เพราะพวกเขาเข้าใจว่าคุณค่าที่แท้จริงของคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์ภายนอกแต่มาจากสิ่งที่พวกเขาทำและวิธีที่พวกเขาปฏิบัติต่อผู้อื่น กล่าวได้ว่าคนเหล่านี้มีแนวทางการใช้ชีวิตที่เป็นอิสระและเสรีพวกเขาดำเนินชีวิตตามกฎเกณฑ์ของตัวเองทำในสิ่งที่พวกเขาเห็นว่าเหมาะสม และไม่ยอมให้แรงกดดันทางสังคมมาครอบงำการเลือกเสื้อผ้าหรือแง่มุมใดๆในชีวิตสิ่งนี้ทำให้พวกเขาหลีกเลี่ยงความกังวล และความไม่มั่นคงเมื่อตามกระแสไม่ทัน อีกทั้งยังช่วยให้พวกเขามีความสบายใจและมั่นใจในตัวเอง ในขณะที่หลายคนเปลี่ยนแปลงเสื้อผ้าเพื่อให้เหมาะสมกับสังคมคนกลุ่มนี้เลือกที่จะใช้ชีวิตให้เหมาะสมกับตัวเอง พวกเขาไม่ต้องการเสื้อผ้าใหม่ เพื่อแสดงคุณค่าของตัวเอง เพราะพวกเขารู้ว่าคุณค่าที่แท้จริงไม่ได้ถูกกำหนดโดยวัตถุภายนอกแต่สะท้อนอยู่ในตัวตนของพวกเขาเอง สี่ คนที่มีนิสัยประหยัดและไม่ฟุ่มเฟือย คนที่ยังคงสวมใส่เสื้อผ้าเก่าไม่ใช่ เพราะพวกเขาไม่มีความสามารถในการซื้อของใหม่ แต่เป็นเพราะพวกเขามีแนวคิดในการประหยัด และรู้จักบริหารการเงินอย่างมีเหตุผลพวกเขาไม่มองว่าเสื้อผ้าเป็นการลงทุนที่จำเป็นเพื่อแสดงตัวตนแต่เห็นว่าเสื้อผ้าเป็นเพียงปัจจัยพื้นฐานของชีวิตหากเสื้อผ้ายังอยู่ในสภาพดีและใช้งานได้ก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเปลี่ยนใหม่ คนเหล่านี้มักจะมีสติในการใช้จ่าย และรู้จักการบริหารเงินอย่างชาญฉลาดพวกเขาเข้าใจว่าการซื้อเสื้อผ้าใหม่ตลอดเวลาเพียงเพราะกระแสแฟชั่นอาจเป็นการใช้เงินโดยเปล่าประโยชน์และไม่ได้สร้างคุณค่าให้กับชีวิตจริงๆ ในขณะที่หลายคนมักถูกดึงดูดโดยโฆษณาโปรโมชั่น และความรู้สึกตื่นเต้นจากการช้อปปิ้งคนกลุ่มนี้เลือกที่จะมีสติไตร่ตรองและพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจซื้อเสื้อผ้าชิ้นใหม่ พวกเขาไม่ปล่อยให้ตัวเองตกเป็นเหยื่อของส่วนลดที่ล่อตาล่อใจ หรือเทรนด์แฟชั่นที่มาเร็วไปเร็ว ไม่เพียงแค่การประหยัดเงินพวกเขายังมีนิสัยใช้ของให้คุ้มค่าที่สุด เสื้อผ้าชิ้นหนึ่งสามารถใช้งานได้นานหลายปีกางเกงตัวหนึ่งอาจใส่ได้หลายฤดูกาล โดยไม่ล้าสมัยพวกเขาให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาสิ่งของที่มีอยู่แทนที่จะเปลี่ยนใหม่ตลอดเวลาบางคนถึงขั้นมีนิสัยซ่อมแซมเสื้อผ้าเก่าแทนที่จะทิ้งและซื้อใหม่ ซึ่งไม่เพียงช่วยประหยัดเงินแต่ยังช่วยลดปัญหาขยะจากอุตสาหกรรมแฟชั่น ซึ่งเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สำคัญในปัจจุบัน คนที่มีแนวคิดการใช้ชีวิตแบบประหยัดมักนำหลักการนี้ไปปรับใช้กับหลายด้านของชีวิตพวกเขาไม่เพียงแต่ประหยัดเรื่องเสื้อผ้า แต่ยังบริหารการเงินอย่างเป็นระบบใช้จ่ายตามแผน และไม่ฟุ่มเฟือยกับสิ่งที่ไม่จำเป็นด้วยแนวคิดนี้ พวกเขาจึงหลีกเลี่ยงการช้อปปิ้งตามอารมณ์ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และสามารถออมเงินไว้เพื่อเป้าหมายที่สำคัญกว่าในชีวิต สิ่งที่น่าสนใจคือคนที่ร่ำรวยระดับโลกหลายคนไม่ได้ใช้จ่ายมากมายกับเสื้อผ้าวอร์เรน บัฟฟิตต์ซึ่งเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกยังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายขับรถคันเดิมทานอาหารเช้าที่ เอ็ม ซี ดี โอ เอ็น เอ แอล ดี เอส และใส่เสื้อผ้าที่เรียบง่ายเหมือนเดิมมานานหลายปี สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าความมั่งคั่งไม่ได้อยู่ที่การมีเสื้อผ้าใหม่มากมาย แต่อยู่ที่วิธีการบริหารจัดการการเงินอย่างชาญฉลาด คนที่มีนิสัยประหยัดและไม่ฟุ่มเฟือยไม่ได้หมายความว่าพวกเขาขี้เหนียว แต่เป็นคนที่มีแนวคิดทางการเงินที่ฉลาดพวกเขาเข้าใจว่าการใช้เงินอย่างมีแบบแผนช่วยให้ชีวิตมั่นคง และยั่งยืนพวกเขาไม่ปล่อยให้วัตถุภายนอกมากำหนดคุณค่าของตัวเอง แต่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีความหมาย และคงอยู่ได้นานกว่า ห้า คนที่มีจิตสำนึกในการปกป้องสิ่งแวดล้อม ทุกวันนี้แฟชั่น fast fashion fast fashion กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตสมัยใหม่ โดยที่หลายคนอาจไม่ตระหนักว่า มันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรงอุตสาหกรรมแฟชั่น ใช้สารเคมีจำนวนมากในกระบวนการผลิตสิ่งทอสิ้นเปลืองน้ำมหาศาลในการย้อมผ้า และสร้างขยะสิ่งทอหลายล้านตันต่อปีทำให้แฟชั่นกลายเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ก่อมลพิษมากที่สุดในโลก คนที่ยังคงสวมใส่เสื้อผ้าเก่ามาหลายปี ไม่ใช่แค่คนที่ประหยัดหรือไม่ตามกระแสแฟชั่น แต่พวกเขายังมีจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมที่ลึกซึ้งพวกเขาเข้าใจว่าการซื้อเสื้อผ้าใหม่แต่ละครั้งหมายถึงการใช้ทรัพยากรเพิ่มเติมทั้งน้ำไฟสารเคมี และพลังงานที่ใช้ในการผลิต และขนส่งการเลือกใช้เสื้อผ้าที่มีอยู่แทนที่จะเปลี่ยนตู้เสื้อผ้าบ่อยๆ ช่วยลดปริมาณขยะ แฟชั่น และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ต่างจากคนที่ถูกกระแสการช้อปปิ้งครอบงำคนเหล่านี้ มองการไกล และตระหนักถึงผลกระทบเชิงลบของแฟชั่นฟาสต์แฟชั่นจากงานวิจัยพบว่าอุตสาหกรรมแฟชั่น มีส่วนรับผิดชอบต่อการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณทั้งหมดทั่วโลกมากกว่าการเดินทางทางอากาศ และการขนส่งทางเรือรวมกันนอกจากนี้การผลิตเสื้อยืดผ้าฝ้ายเพียงหนึ่งตัวอาจต้องใช้น้ำถึง สองจุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ ลิตร ซึ่งเพียงพอให้คนดื่มได้เกือบ สาม ปีข้อมูลเหล่านี้ทำให้พวกเขาตระหนักว่าการลดการซื้อเสื้อผ้าใหม่ไม่เพียงช่วยประหยัดเงินแต่ยังเป็นการปกป้องทรัพยากรธรรมชาติอย่างแท้จริง คนที่มีจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมเกลื่อมเกลือกใช้ชีวิตที่ยั่งยืน ซึ่งรวมถึงการเลือกซื้อเสื้อผ้าอย่างรอบคอบพวกเขาไม่ลังเลที่จะลดปริมาณการซื้อ แต่จะเลือกอย่างพิถีพิถันมากขึ้นหากจำเป็นต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่พวกเขามักให้ความสำคัญกับแบรนด์ที่ผลิตแฟชั่นอย่างยั่งยืนใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และมีความโปร่งใสในกระบวนการผลิตพวกเขาสนใจ คุณภาพมากกว่าปริมาณ เพราะเข้าใจว่าเสื้อผ้าที่มีคุณภาพดีสามารถใช้งานได้นานหลายปีแทน ที่จะใช้เพียงไม่กี่เดือนเหมือนเสื้อผ้าฟาสต์แฟชั่นราคาถูก นอกจากนี้คนเหล่านี้ยังสนับสนุนแนวทางแฟชั่นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเช่นการซื้อเสื้อผ้ามือสองการแลกเปลี่ยนเสื้อผ้ากับเพื่อนหรือแม้แต่การซ่อมแซมและดัดแปลงเสื้อผ้าเก่าให้กลับมาใช้งานได้ใหม่พวกเขาเข้าใจว่าแฟชั่นไม่จำเป็นต้องหมายถึงการซื้อของใหม่เสมอไปแต่เป็นการใช้สิ่งที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อลดผลกระทบต่อโลก กล่าวโดยสรุปการเลือกสวมใส่เสื้อผ้าเก่าไม่ใช่แค่เรื่องของพฤติกรรมส่วนตัวแต่ยังเป็นการกระทำที่มีจิตสำนึกต่อสิ่งแวดล้อมคนที่มีแนวคิดนี้ไม่เพียงช่วยปกป้องทรัพยากรธรรมชาติแต่ยังมีส่วนช่วยชะลอผลกระทบของแฟชั่นฟาสต์แฟชั่นพอพวกเขาไม่ไล่ตามกระแสแฟชั่นที่ฉาบฉวยแต่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ยั่งยืนและคงทนเพราะพวกเขารู้ว่าการปกป้องสิ่งแวดล้อมเริ่มต้นจากนิสัยเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันรวมถึงการเลือกเสื้อผ้าที่พวกเขาสวมใส่ทุกวัน หก คนที่ภักดีต่อสไตล์เฉพาะตัว มีบางคนที่สวมเสื้อผ้าเก่าไม่ใช่เพราะพวกเขาประหยัดหรือมีจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมแต่เพราะพวกเขาได้ค้นพบสไตล์ที่เหมาะสมกับตัวเองแล้ว และไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงในขณะที่หลายคนคอยอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆเพื่อทดลองสไตล์ที่แตกต่างกันคนเหล่านี้กลับมีรสนิยมการแต่งตัวที่มั่นคง และไม่หวั่นไหวต่อกาลเวลา พวกเขารู้ดีว่าตัวเองชอบอะไรสบายใจที่สุดเมื่อใส่อะไร และไม่ต้องให้ใครหรือกระแสแฟชั่นมาตัดสินใจแทนสำหรับพวกเขาเสื้อผ้าไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสดงออกตามแบบที่สังคมคาดหวังแต่เป็นส่วนหนึ่งที่สะท้อนตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาบางคนชื่นชอบความเรียบง่ายด้วยเสื้อเชิ้ตและกางเกงยีนบางคนภักดีต่อเสื้อยืดและกางเกงขาสั้นหรือบางคนเลือกใส่เสื้อผ้าที่หลวมและใส่สบายอยู่เสมอไม่ว่าโลกแฟชั่นจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหนพวกเขายังคงรักษาสไตล์ของตัวเองไว้อย่างมั่นคง การรักษาสไตล์เฉพาะตัวไม่เพียงช่วยให้พวกเขารู้สึกมั่นใจแต่ยังให้ความรู้สึกปลอดภัย และคุ้นเคยเมื่อสวมใส่เสื้อผ้าที่พวกเขาเคยใส่มาหลายปีพวกเขาไม่ต้องกังวลว่ามันจะอินเทรนด์หรือโดดเด่นพอหรือไม่สิ่งนี้ช่วยให้พวกเขาประหยัดเวลาและพลังงานในแต่ละวันแทนที่จะต้องยืนคิดหน้าตู้เสื้อผ้าว่าวันนี้จะใส่อะไรดี คนที่ภักดีต่อสไตล์ของตนเองมักจะมีบุคลิกที่มั่นคงและเป็นอิสระพวกเขาไม่ง่ายที่จะถูกชักจูงโดยความคิดเห็นของผู้อื่นและไม่รู้สึกกดดันที่จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพียงเพื่อให้เข้ากับมาตรฐานของสังคมแทนที่จะวิ่งตามกระแสแฟชั่นที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาพวกเขาเลือกที่จะใช้ชีวิตตามสิ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกสบายใจและเหมาะสมกับตัวเองมากที่สุด ตัวอย่างที่ชัดเจนคือบุคคลอย่างสตีฟ จ็อบส์หรือมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กบุคคลที่สร้างเครื่องแบบส่วนตัว และรักษามันไว้มาหลายปีไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าใหม่แต่เพราะพวกเขาพบสไตล์ที่ทำให้รู้สึกสบายใจ และไม่ต้องการเสียเวลาไปกับการตัดสินใจที่ไม่จำเป็น สรุปแล้วคนที่ภักดีต่อสไตล์ของตัวเองไม่จำเป็นต้องอาศัยเทรนด์แฟชั่นใหม่ๆ เพื่อให้รู้สึกมั่นใจพวกเขามั่นใจ เพราะรู้ว่าตัวเองเป็นใครชอบอะไร และไม่ปล่อยให้ใครมาตัดสินใจแทนพวกเขาในโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาการมีสไตล์ที่มั่นคงคือหนึ่งในวิธีที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นตัวของตัวเอง และการเข้าใจตัวเองได้ดียิ่งกว่าสิ่งอื่นใด การที่คนคนหนึ่งยังคงสวมเสื้อผ้าจากหลายปีก่อนไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของความเคยชิน แต่ยังสะท้อนบุคลิกความคิด และค่านิยมของพวกเขาได้เป็นอย่างมาก พวกเขาอาจเป็นคนที่มีเหตุผลให้ความสำคัญกับคุณค่าของสิ่งของไม่ยึดติดกับกระแสสังคม มีนิสัยประหยัดใส่ใจสิ่งแวดล้อม หรือภักดีต่อสไตล์ของตัวเอง หลอดไฟฟ้าข้อเท็จจริงที่น่าสนใจ คนที่ร่ำรวยและประสบความสำเร็จก็มักจะเลือกใส่เสื้อผ้าสไตล์เดิมซ้ำๆ เพราะพวกเขาต้องการทำให้ชีวิตเรียบง่าย และโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญกว่า แล้วคุณล่ะเป็นหนึ่งในกลุ่มคนเหล่านี้หรือไม่มาแชร์ความคิดเห็นของคุณกันนะ จากสิ่งที่ได้แบ่งปันไปจะเห็นได้ว่าการสวมใส่เสื้อผ้าเก่าจากหลายปีก่อนไม่ใช่เพียงแค่นิสัยธรรมดา แต่ยังสะท้อนถึงวิถีชีวิตวิธีคิด และคุณค่าของแต่ละคนอีกด้วยคนที่มีพฤติกรรมเช่นนี้ อาจเป็นผู้ที่รักความเรียบง่ายใช้ชีวิตอย่างมีเหตุผลประหยัดไม่ยึดติดกับแรงกดดันทางสังคมให้ความสำคัญกับคุณค่าของสิ่งของ หรือมีจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม คุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง คุณเป็นคนที่มักสวมใส่เสื้อผ้าเก่าหรือไม่คุณเห็นตัวเองในคุณสมบัติเหล่านี้หรือเปล่า และที่สำคัญที่สุดคุณสามารถนำอะไรไปปรับใช้กับชีวิตของคุณหลังจากดูวิดีโอนี้ได้บ้าง มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณด้านล่างกันเลย หากคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้านล่าง และกดถูกใจแชร์รวมถึงกดติดตามช่อง YouTube ของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ ให้คุณต่อไป